คำศัพท์อินเทอร์เน็ต Eine Minute in Deutsch ถอนการติดตั้ง Deinstallieren ดาวน์โหลด Herunterladen บันทึก Verarbeitet ประมวลผลสป e i c h e r แบ่งปัน t h a i l a n รายงาน m e l เด n ทำความสะอาดตอนนี้ Yes b e บไร n i ก e n เพิ่มความคิดเห็นคอมเมนต์ทา h i n s u เฟอร์อัปโหลดวิดีโอวิดีโอโฮกลาเดนทุกอย่างดูดี Unless sit good out ลบโลชัน่นเปลี่ยนชื่ออูเมเนน ใช่สำหรับเด็กๆโดยเฉพาะยา yeah, It is special for the k i n d e r ไม่ไม่ใช่สำหรับเด็กๆโดยเฉพาะน i n It is not special for the k i n d e r ยกเลิก up broken ทำซ้ำ do please reen ยืนยัน be s t a t i c e n อัพโหลดไปยังพื้นที่เก็บข้อมูล Upload in spice shareplus ไม่มีการดูหนึ่งนาทีที่แล้ว k kind i n of e r unrufer f o r i n e m i n u t e n พร้อมสำหรับการเล่น b e r i g h t s u r v e i g e r b e แล้วพบกันใหม่ bis gleich